เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับนาฬิกา Venezianico Redentore Utopia ในรุ่นที่ 2 นะครับซึ่งผมเองเนี่ยได้นาฬิกามาก่อนเปิดตัวพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รอวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าของจริงเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนแล้วก็มันสวยขนาดไหนนะครับโดยถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเปิดตัวเจ้าตัว Redentore Utopia รุ่นแรกไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับคนในวงการไมโครแบรนด์มากๆนะเพราะว่าตัวด้านขวาเนี่ยตัว Utopia รุ่น1มันเหมือนเป็นนาฬิกาที่ป่าวประกาศว่าตอนนี้ Venezianico เนี่ยมาละนะครับคือตั้งใจทำนาฬิการุ่นที่สามารถเรียกว่าเป็นนาฬิกา high-end ตีตลาดที่ราคาหลายๆแสนได้สบายๆนะครับซึ่งแน่นอนว่ากระแสตอบรับดีมาก 8 นาทีขายหมดเลย 100 เรือนแรกนะครับดังนั้นเนี่ยทางแบรนด์ก็เลยต่อยอดความสำเร็จของเรือนแรกเนี่ยด้วยการออก 2 รุ่นที่เป็นรุ่นที่ 2 ออกมา ก็คือจะใช้ชื่อว่า Utopia 2 เลยหรือว่า Utopia 2 นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหลายๆอย่างด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่า detail ให้ฟังว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยเริ่มจากเรือนสีทองก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยนะก็มาดูตัวหน้าปัดนาฬิกาก่อนเลยเพราะว่าเป็นจุดแรกเลยที่มีการเปลี่ยนจากตัว Utopia 1 ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนไปดูลายเจ้าตัว Utopia 1 เนี่ยจะเห็นว่าลาย guilloché ของเขาอะมันเป็นการแกะสลักที่โอเคลายมันดูซับซ้อนมันดูสวยงามนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้มีความแบบเป็นมิติมากเท่ากับตัว 2 คือตัว1อ่ะมันเป็นลายที่ยังมี pattern ที่มันดูเรียงกันอยู่ แต่ว่าตัว2เนี่ยเขาบอกว่าจำลองตัวลวดลายเนี่ยมาจากคลื่นของน้ำเพราะว่าเวนิสเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่อยู่กลางน้ำใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็เลยสื่อสารถึงความเป็นเวนิสเนี่ยผ่านลวดลายของหน้าปัด โดยที่ความพิเศษของลายตัวนี้มันคือการแกะลาย guilloché ด้วยเครื่อง Rose Engine ที่อายุเนี่ยเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับคือมันเป็นเครื่องจักรโบราณที่คนจะใช้งานอ่ะต้องกดแรงเนี่ยด้วยมือตัวเองนะก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ช่วยควบคุมแรงกดอ่ะดังนั้นคนที่ใช้งานเครื่องนี้ต้องมีความแม่นยำในการออกแรงกดมากๆแล้วถ้าเกิดมันมากเกินไปเนี่ยหน้าปัดก็เสียไปเลยนะครับหรือว่าลาย groove ลายเส้นทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นลวดลายที่เราเห็นเนี่ยมันคืองานฝีมือที่มาจากคนดีไซน์มาจากแรงของคนจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบใช้เครื่องจักรมากลึงอะไรแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดใครไปดูคลิปเบื้องหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหมันแบบต้องทำค่อยๆหมุนมีการขูดเสาะล่องไปแบบปราณีตมากๆนะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำในอิตาลีเลยนะครับโดยช่างฝีมือชาวอิตาลีเลยด้วยซึ่งนี่ก็เป็นอย่างแรกเลยที่เป็นความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้นะครับแล้วก็เรือนสีทองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Utopia 2 Alpha แล้วก็เรือนสีหน้าปัดเงินเงินเนี่ยหรือว่าหน้าปัดแนว Anthracite เนี่ยจะเรียกเป็น Utopia 2 Beta นะครับก็คือ Alpha แล้วก็ Beta ตัวด้านขวา ซึ่งก็จะต่างกันแค่สีเลยนะครับตัวหน้าปัดนะสเปคอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันมากละนะครับโดยที่เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งเอาจริงสำหรับผมนะตอนแรกอ่ะผมอ่ะไม่ได้อินกับนาฬิกาหน้าทองมาก ผมอ่ะชอบสีเทาแบบนี้นะครับเทาดำแต่ว่าพอนาฬิกามาถึงเมืองไทยแล้วผมเห็นตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสีทองมันป๊อปมากนะเพื่อนๆคือมันเด่นขึ้นมามากๆ แล้วมันทำให้แบบมันเป็นนาฬิกาที่ดูน่ามองมากๆอ่ะซึ่งสีเทาดำมันก็ดูเรียบร้อยดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาความจี๊ดความแบบพุ่งๆเนี่ยสีทองนี่คือแบบโอ้โหมากกว่าเยอะนะครับ แล้วก็หน้าปัดแบบเนี้ยมันเป็นหน้าปัดที่เล่นแสงได้ดีมากนะ คือในมุมปกติเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีการเล่นแบบ pattern แบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอเราหมุนไปมาเนี่ยมันจะวิ่งไปมารอบๆแบบนี้คล้ายๆกับเป็นลาย sunburst แต่ว่าเป็น sunburst ที่มีความลึกเห็นได้ชัดเจนมากๆอ่ะซึ่งตัวสีทองเนี่ยจะมีความเล่นแสงได้มากกว่าตัวสีเทาดำประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะสีทองมันจะวิ่งวิ่งเยอะหน่อยแต่ว่าเทาดำเนี่ยโอเคมันจะไม่ได้เห็น groove ชัดมากเพราะว่ามันจะดูมีความแบบเป็นมืดๆอ่ะแต่ว่าสีทองเวลามันขยับเนี่ยมันจะมีความสว่างมากกว่าในบางมุมนะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะแต่จริงๆสีเทาก็เห็นลายชัดเหมือนกันนะไม่ได้แบบไม่ได้ชัดอะไรนะครับคือชัดอยู่แหละแต่ว่าเจอทองเข้าไปปั๊บเนี่ยทองมันป๊อปมากกว่าจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของหน้าปัดสีทองตัวนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหน้าปัดที่ดูเด่นขึ้นและหรูหรามากขึ้นดูป๊อปดูสะดุดตามากขึ้นกว่ารุ่นเก่าสุดๆเลยนะครับส่วนตัวเคสของเรือนนี้เนี่ยขนาด case size 38 มิลนะแล้วก็ความหนาเนี่ย 8.9 มิลเท่านั้นซึ่งก็เป็นไซส์ที่เป็นพิมพ์นิยมเลยนะในยุคนี้นะครับ 38 มิลนี่คือไซส์ที่หลายๆคนตามหาเลยแล้วก็ทรงเคสเนี่ยมาเป็นแนว Redentore เหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับ finishing ทั้งหลายก็ทำได้ดีตามสไตล์ของ Venezianico อยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่ได้ห่วงอะไรมากแล้วก็ทรงเคสเขาเนี่ยจะมี crown guard เล็กๆยื่นออกมาทำให้แบบมันดูมีความปกป้องตัวเม็ดมะยมประมาณหนึ่งแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็นโลโก้ของแบรนด์ Venezianico แบบนี้ส่วนฝาหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยเพราะว่าเป็นการโชว์เครื่อง V5001 นะครับซึ่งเป็นรหัสที่แตกต่างกับตัว V5000 ของ Utopia รุ่นแรกอะ่ะเพราะว่าเขามีการ finishing ตัวเครื่องใหม่อย่างด้านขวาเนี่ยอันนี้คือเครื่องของ Utopia รุ่น1นะครับจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันชัดเลยคือเรื่องสีด้านขวาเนี่ยมันเป็นสีเงินธรรมดานะครับก็คือเป็นสีของวัสดุทั่วไปนี่แหละที่มีการชุบนั่นชุบนี่มาแต่ด้านซ้ายเนี่ยเขามีการนำเอาเครื่องเนี่ยไปชุบทอง 24K นะครับดังนั้นสีทองที่เราเห็นเนี่ยมันคือสีจากทองจริงๆที่เคลือบผิวโลหะอยู่นะซึ่งต้องบอกว่ามันก็ดูแบบโอ้โหหรูหราขึ้นมากๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต่างมากเลยคือตัวที่มันเป็นชุดฟันเฟืองด้านซ้าย2อันเนี่ยที่เป็นกระปุกเนี่ยตัวเดิมอ่ะมันจะเป็นการขัดลายแบบ sunburst นะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นการขัดลายแบบก้นหอยซึ่งมันดูละเอียดขึ้นมันดูมีความเล่นแสงได้ดีขึ้นมากเลยแล้วก็ดึงดูดสายตาสุดๆนะครับคือตัวเดิมผมว่ามันสวยแล้วนะแต่ว่ามาเจอตัวใหม่ปั๊บเนี่ยมันแบบมันมีจุดให้มองเยอะมากแล้วมันก็มีความเล่นแสงได้ดีมีการใช้โทนสีที่มันดูแพงขึ้นซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันแบบน่าชื่นชมมากนะครับในการทำเครื่องของ Venezianico ในรอบนี้นะครับซึ่งเครื่องเนี่ยก็เป็น Made in Italy ด้วยนะครับร่วมมือกันผลิตกับบริษัทชื่อ OISA นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องได้ค่อนข้างจะพรีเมียม luxury มากๆอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนาฬิกาแน่นอนว่าเป็น manual winding นะก็คือสามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยและจังหวะการหมุนเนี่ยโอ้โห smooth มากคือผมอยากให้เพื่อนๆมาลองเครื่องของตัวนี้มากเลยคือมันไม่เหมือนกับการขึ้นลานนาฬิกา auto ราคาหลักหมื่นอ่ะมันคือ feeling เดียวกับที่ผมแบบไปขึ้นลาน Grand Seiko เรือน 3-4 แสนหรือว่าขึ้นลานพวก Lange ทั้งหลายอ่ะมันจะมีคลิกที่มีความ smooth มีความ soft ของการคลิกแต่ละครั้งอ่ะ feeling แบบนี้แหละที่มันบ่งบอกถึง mechanical หรือว่ากลไกด้านในที่มันแบบมีความล้ำมากๆนะครับคือมันคนละเรื่องกับที่ผมเคยใช้งานมาเลยอันนี้ก็เป็นเรื่อง detail ต่างๆนานานะส่วนตัวสายของสีดำเนี่ยก็เป็นสายหนังวัว made in Italy เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีลาย grain ที่ชัดมากซึ่ง มันเข้ากับนาฬิกาสีทองมากเลยคือแบบหน้าปัดมันแบบสว่างอะแล้วก็มาเจอสายปั๊บเนี่ยโอ้โหมันป๊อปขึ้นมานะครับสีดำช่วยขับสีทองมากๆอันนี้เลือกสายได้ดีมากนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นหนังเรียบๆแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าเรือนนี้ผมยังไม่ได้สั่งมาใช้ของผมเองนะก็ทาบให้ดูก่อนว่าอยู่บนข้อเนี่ยข้อมือผมเนี่ย 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับก็ประมาณนี้เลยนาฬิกา 38 มิลนะสบายๆนะครับขึ้นข้อแล้วแบบโหแนบสุดๆนะครับด้วยความบางของเขาแล้วก็ด้วยความเบาสบายด้วย feeling การใส่ที่ปกติ Redentore มันใส่สบายอยู่แล้วนะแต่ว่าพอมันเล็กลง 2 มิลแล้วมันบางลงอีกเนี่ยมันแบบ ดีมากนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ preview เจ้าตัวหน้าทองสายดำนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวสีเทาให้ดูแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งสีเทาประมาณนี้นะครับซึ่งสีเทาเนี่ยสังเกตดูว่าสายเนี่ยลายจะแตกต่างกันจะเป็นแนว Epsom แล้วก็สายเนี่ยจะเป็นโทนเทาโดยที่ก็จะมีความล้อไปกับตัวหน้าปัดนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากให้หน้าปัดมันเด่นขึ้นมาหน่อยสว่างขึ้นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนตัวสายเนี่ยเป็นสายสีดำก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดพอเปลี่ยนสายเป็นสีเข้มๆปั๊บเนี่ยหน้าปัดมันจะดูป๊อปขึ้นมาทันทีเลยมันจะไม่ดูกลืนกันมากขนาดนี้นะครับแต่ว่าสีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ผมว่ามันดูใส่ง่ายมากอะแล้วก็ลายหน้าปัดนี่คือแบบโอ้โหบางมุมนี่ สุดยอดเลยนะคืออารมณ์เหมือนกับใบพัดเครื่องยนต์เจ็ตอะไรแบบนี้มันดูล้ำมากๆอ่ะแล้วก็ด้านหลังเป็นสีทองเหมือนกันนะครับการขัดลวดลาย snail ก็มีมาให้รายละเอียดตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสุดยอดไม่แพ้กันเลยลองทาบให้ดูนะอยู่บนข้อนี่โอ้โหสีเทานี่ต้องบอกว่าขึ้นข้อแล้วมันแบบมันสุดจริงนะเพื่อนๆมันใช่อ่ะ เวลาพลิกไปพลิกมาเล่นแสงเนี่ยโอ้โหมันเวอร์มากจริงๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ preview 2 เรือนคร่าวๆ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆของแบรนด์ Venezianico นะครับที่สามารถทำนาฬิกาที่มันมีความ high-end แบบนี้ออกมาได้ละ ทั้งที่แบรนด์เพิ่งเปิดมาแค่แบบไม่กี่ปีเท่านั้นอะแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาประกาศศักดาแล้วว่าฉันเป็นนาฬิกา luxury ได้นะฉันแบบสามารถทำนาฬิการาคาหลัก 2-3 แสนได้แล้ว ดังนั้นในอนาคตเนี่ยเราก็มาเฝ้ารอดูกันนะครับว่าแบรนด์เนี่ยจะเดินไปได้ไกลอีกแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่าเขาอยู่ในจุดที่แบบก้าวขาเข้าไปในวงการ Independent Watch ที่เป็นแนว Luxury ได้แล้วประมาณหนึ่งอ่ะซึ่งตัวปกติของเขาที่เป็นราคาหลักหมื่นก็ยังมีขายอยู่ปกตินะเขาก็ยังเน้นอยู่นะครับไม่ได้จะแบบจะทำแบบนี้อย่างเดียวนะแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะเขาก็มีการเปิด line up ใหม่ให้กับคนที่ต้องการความสุดต้องการความเป็นอิตาลีต้องการความพรีเมียมขั้นสุดเป็นลูกค้าระดับ top tier สูงสุดเป็น tier บนสุดของแบรนด์อ่ะก็มีคอลเลกชันให้เลือกซื้อกันแล้วในตอนนี้นะครับก็เป็น2เรือนนี้นี่เองซึ่งส่วนของวิธีการซื้อนะครับเรือนนี้เนี่ยเป็น limited edition นะครับแต่ว่าจะเป็น limited ที่ผลิตแค่3วันหมายความว่าเขาจะเปิดรับ pre-order เนี่ยวันที่29มกราคมแล้วก็เปิดแค่3วันเท่านั้นสั่งมากี่เรือนก็ผลิตตามนั้นนะครับซึ่งปีที่แล้วอ่ะ100เรือนแรกอ่ะมัน8นาทีหมดดังนั้นปีนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบเปิดโอกาสให้โอเคมีการสั่งซื้อกันได้ง่ายขึ้นหน่อยไม่ต้องมาแบบ refresh 2-3 ทีแล้วของหมดแล้วแล้วมันเสียอารมณ์เลยแบบนี้นะครับแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยมีการผลิตนาฬิกามาแล้วจำนวนหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นใครที่สั่งเป็นออเดอร์แรกๆเนี่ยก็จะได้ของไวมากนะประมาณเดือนกุมภาอะไรแบบนี้ก็ได้ของแล้วนะครับรอไม่นานเลยยังไงใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อ pre-order ได้ที่ร้าน KS Watch Store นะครับส่วนราคาค่าตัวของทั้ง2เรือนนี้นะครับอยู่ที่เรือนละ 200,000 บาทถ้วนนะครับก็เป็นราคาเดียวกับยูโทเปียรุ่นแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัวมานะที่8นาทีหมดนั่นแหละนะครับรอบนี้มีโอกาสให้ซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วใครที่อยากได้ก็ตามไปซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ